เรื่องสั้นเรื่องสะใภ้ใจร้าย วางแผนฮุบสมบัติแม่ย่า คุณนายหัวต้องการให้ลูกชายคนเดียวได้แต่งงานกับหลิงหลิง ลูกสาวของเพื่อนรัก แต่ลูกชายก็ยืนกรานว่าตัวเขานั้นมีคนรักอยู่แล้วและจะไม่แต่งงานกับใคร นอกจากวารุณีคนรักของเขา แต่หลิงหลิงเป็นคนดี วารุณีก็เป็นคนดีแม่ แม่ให้โอกาสวารุณีก่อนสิ ไม่ใช่ว่ายังไม่เคยเจอก็ตั้งป้อมเอากับเขาแล้ว แกมั่นใจได้ยังไง ว่าแม่วารุนงวารุณีอะไรนั่นเป็นคนดี เราคบกันมานานแล้วนะครับแม่ ตั้งแต่สมัยเรียนมหาวิทยาลัย จะว่าไปเราสองคนก็อยู่ด้วยกันฉันผัวเมียมานานแล้วด้วย ไม่มีใครรู้จักวารุณีดีเท่ากับตัวผมครับ แต่แม่คนนั้นเป็นคนไทย แม่ไม่ชอบลูกสะใภ้ไทย แม่ เราก็อยู่บนผืนแผ่นดินไทยมานานแล้วนะครับ ตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายาย ทำไมแม่จะต้องรังเกียจผู้หญิงไทยด้วยล่ะครับ แต่แม่รักหลิงหลิง เห็นกันมาแต่อ้อนแต่ออก แม่ก็อยากได้หลิงหลิงเป็นลูกสะใภ้ แม่ครับ ให้โอกาสวารุณีเขาได้พิสูจน์ตัวเองก่อน แต่ผมขอบอกแม่ไว้ตรงนี้ ว่าถ้าไม่ได้แต่งงานกับวารุณี ผมจะไม่แต่งกับใคร โธ่เอ้ย ถ้าไม่แต่งงานแล้วจะเอาลูกหลานที่ไหนมาสืบสกุล ถ้าอย่างนั้นก็พามา แม่จะได้ทำความรู้จัก ได้เลยครับแม่ ผมจะพาวารุณีมาให้เร็วที่สุด ชายหนุ่มดีใจมาก รีบพาตัววารุณีมาทำความรู้จักกับคุณนายหัว หญิงสาวเรียบร้อยอ่อนหวาน ไม่ได้เป็นดังภาพในหัวที่คุณนายหัวคิดไว้ เพราะคิดว่าคนที่ยอมอยู่ก่อนแต่งกับลูกชายของเธอจะต้องเป็นผู้หญิงแรดร้านนิสัยไม่ดี แต่วารุณีทำกับข้าวเก่ง การบ้านการเรือนให้ทดลองทำก็ทำได้อย่างเรียบร้อย เอาล่ะ เรื่องอาหารเธอสอบผ่าน แต่ก็อย่างที่รู้กันว่าบ้านเราทำกิจการขายหมู ฉันจะให้เธอลองไปเป็นแม่ค้าขายหมูดู ทำได้ไหมล่ะ ได้สิคะคุณแม่ เรื่องแค่นี้นี่ทำได้อยู่แล้ว ดี ฉันก็อยากจะรู้ว่าจะทำได้อย่างปากว่าหรือเปล่า วารุณีย้ายมาอยู่ที่บ้านของชายคนรัก จนกว่าจะผ่านบททดสอบของคุณนายหัวได้ เธอถึงจะได้แต่งงานกับลูกชายของคุณนายหัว วารุณีตื่นมาตั้งแต่ตี 4มาทำกับข้าวกับปลา เสร็จแล้วแม่ของสามีจึงพาไปที่เขียงหมู หญิงสาวหยิบจับงานทุกอย่างไม่รังเกียจ เป็นยังไงบ้างครับคุณแม่ ก็ดี ผมบอกแล้วยังไงครับว่าวารุณีเป็นคนดี แม่ก็ไม่เชื่อผมตั้งแต่แรก เอาเถอะ ของแบบนี้มันต้องดูยาวๆ รอดูอีกสัก3 เดือน ถ้าไม่ดีแตกไปซะก่อน แม่จะยอมให้แต่งงานกันก็แล้วกัน วารุณีใช้ชีวิตอยู่ที่บ้านแม่ของสามี ดังผ้าพับไว้ เป็นเวลากว่า3 เดือน เธอจึงได้แต่งงานกับคนรัก วารุณีมองบ้านหลังขนาดกลางแล้วถอนหายใจ คุณนายหัวมีเงินมีทองมากมาย แต่กลับงก อยู่บ้านหลังซอมซอ พี่ทานคะ บ้านเราควรจะขยับขยายได้แล้วนะคะ หลังเล็กนิดเดียว ดูสิ หลังคาก็เก่า จะผุลงมาเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ พี่ก็อยากย้ายไปอยู่ที่อื่นนะ แต่ตรงนี้มันใกล้ตลาดเรามากกว่า ไปทำงานก็สะดวก เราแยกไปอยู่ต่างหากดีไหมคะพี่ทาน แม่ไม่ยอมให้แยกหรอกจ้ะ อีกอย่างพี่ก็มีแม่คนเดียวก็ต้องดูแลแม่ ถ้าเราแยกออกไปใครจะดูแลแม่ล่ะจริงไหม แต่วันหนึ่งเราก็ต้องมีลูกนะคะพี่ทาน บ้านหลังเล็กแคบแค่นี้ อยู่ติดถนนใหญ่แบบนี้ อันตรายกลัวรถชนลูกเราด้วยนะคะ พี่จะลองคุยกับแม่ดูก็แล้วกันนะ ชายหนุ่มได้เอาเรื่องนี้ไปปรึกษากับผู้เป็นแม่ แต่คุณนายหัวก็ไม่ยอมท่าเดียว จะแยกออกไปทำไมให้มันสิ้นเปลืองกันล่ะ อยู่ที่นี่ก็อยู่สุขสบายดีกันไม่ใช่เหรอ แต่ว่านี่เขาอยากที่จะย้ายออกไปนะครับแม่ จะได้กว้างขวางกว่านี้หน่อย แหม ที่เมื่อก่อนละอยู่ได้ พอได้แต่งเข้ามาเป็นลูกสะใภ้บ้านนี้แล้วก็เรียกร้องจะเอานั่นเอานี่เชียวนะ เขาแค่กลัวว่าพอมีลูกแล้วจะคับแคบ แล้วก็กลัวอันตรายที่จะเกิดกับลูกนะครับแม่ ก็ให้มีซะก่อนเถอะ ไม่แน่ว่าอาจจะเป็นหมันมีลูกให้ไม่ได้ก็ได้ วารุณีถอนหายใจ ไม่ว่าเธอจะขออะไร แม่สามีก็ไม่ยอมให้สักอย่าง กับข้าวกับปลาก็กินกันอย่างกับคนจน ทั้งที่มีเงินเก็บไม่รู้กี่สิบล้าน เช้ากินข้าวต้มกับไข่เค็ม เที่ยงกินข้าวกล่อง เย็นกินผัดผัก ไม่เคยได้ไปกินภัตตาคารหรูๆสมฐานะ พี่ทาน นี่อยากไปกินอาหารภัตตาคารสักมื้อ อยากไปที่ไหนล่ะจ๊ะ ที่ร้านนี้ค่ะ นี่เปิดดูข้อมูลแล้วนี่ร้านนี้น่ากินไหม หญิงสาวยื่นโทรศัพท์ให้สามีดู พอคุณนายมาได้ยินก็โวยวาย จะไปกินข้างนอกให้มันสิ้นเปลืองทำไมเฮ้อตาทาน แม่คะทำไมจะต้องงกเงินขนาดนั้นด้วยหาเงินมาเหนื่อยๆก็ใช้ให้ความสุขตัวเองบ้างสิคะ นี่เธอ เธอว่าฉันอย่างนั้นหรือ ก็คุณแม่มีเงินตั้งเยอะตั้งแยะ จะออกไปกินข้าวนอกบ้านสักมื้อจะเป็นอะไรไปคะ มีแล้วไม่รู้จักเก็บจักงำเดี๋ยวมันก็หมด แต่เราก็ควรจะเอาเงินออกมาซื้อความสุขให้ตัวเองบ้าง อนาคตใครจะไปรู้ว่าวันหนึ่งอาจจะมีเรื่องให้ใช้จ่ายเงินไม่รู้กี่สิบล้านก็ได้ และทำไมทีแต่ก่อนไม่เห็นร่ำร้องอยากจะออกไปกินข้าวนอกบ้านเลย คุณนายหัวว่าแล้วเดินหนีไป วารุณีเริ่มทนไม่ไหว2 ปีที่ผ่านมาเธอทำงานงกงกเงินเดือนก็ไม่ได้ทุกบาททุกสตางค์แม่ผัวเก็บหมดถ้าแม่ผัวตายไปสักคนชีวิตของเธอก็คงสุขสบายไปมากกว่านี้ ด้วยความคิดในแง่ร้ายหญิงสาวจึงเอาเรื่องนี้มาปรึกษากับแม่ของเธอ แกทำไมถึงได้ดูทรุดโทรมขนาดนี้วะนางนี้ ทองหยองก็ไม่มีใส่ชาวบ้านเนี่ยเขาก็นินทาเอาหรอก จะให้เอาทองหยองที่ไหนล่ะแม่เงินทองฉันก็ไม่มีมีแค่เล็กๆน้อยๆที่พี่ทานให้ไว้เท่านั้นแหละ เอ้า ก็ผัวเองออกจะรวยและเองก็ไปขายหมู วันหนึ่งวันหนึ่งได้ไม่รู้ตั้งกี่พันกี่หมื่น แม่เขาเก็บหมดละแม่ไม่เหลือไว้ให้ฉันหรอก อะไรกันวะคนหาก็เป็นแก แต่คนเก็บเป็นอีนางแม่ผัวหมดเลยเหรอ ถ้าฉันออกไปทำงานนอกบ้านป่านนี้ก็คงมีเงินเดือนเงินเก็บแล้วล่ะแม่ โอ้ยอดทนเถอะวะรอแม่ผัวแกตายซะก่อน เดี๋ยวสมบัติทุกอย่างก็เป็นของแกเองนั่นแหละ เมื่อไหร่จะตายล่ะแม่คุณนายหัวแข็งแรงจะตาย หญิงสาวนิ่งคิดได้ยินเสียงแม่บ่นๆ พ่อแกก็นี่นะ แม่บอกแล้วว่าไม่ให้กินของมันๆตอนนี้ไขมันก็ยิ่งสูงหมอบอกว่าจะขืนกินแบบนี้จะตายเอาได้ง่ายๆหญิงสาวฟังแม่บ่นแล้วก็คิดอะไรออกมาได้จากนั้นเธอจึงเอาเงินไปลงทุนซื้อหมูเห็ดเป็ดไก่มาทำกับข้าวให้กิน อะไรกัน มีใครฉลองอะไรซื้อหมูเห็ดเป็ดไก่มาตั้งเยอะแยะ เงินของนีเองล่ะแม่ หล่อนเอาเงินมาจากไหนเลยยะหมูเห็ดเป็ดไก่เต็มโต๊ะเต็มจานแบบนี้หมดไปตั้งกี่ร้อยล่ะเนี่ย ไม่ต้องห่วงหรอกจ้ะแม่ นีไม่ได้เอาเงินกองกลางเป็นเงินส่วนตัวของนี ที่พี่ทานเขาเคยให้ไว้นะจ๊ะ เอาเถอะเอาเถอะในเมื่อเธออยากจะซื้อมาเลี้ยงฉันก็จะกิน กินเยอะๆนะจ๊ะแม่ วารุณีเลี้ยงดูปูเสื่อหาแต่ของหวานๆมันๆมาให้แม่สามี กินข้าวแล้วก็ต้องกินหวานนะจ๊ะนี่จะบัวลอยไข่หวานและนี่ก็ขนม ทองหยิบทองหยอดหวานเจี๊ยบเลยจ้ะแม่ ไม่นานหลังจากนั้นน้ำหนักของคุณนายหัวก็ขึ้นเอาขึ้นเอาเดินเหินลำบากสุขภาพก็ไม่ค่อยดีอย่างเคยเริ่มป่วยกระเสาะกระแสะ ไม่ยอมไปตรวจที่โรงพยาบาลเพราะกลัวสิ้นเปลือง ด้วยสุขภาพที่ทรุดโทรมหายใจไม่ค่อยอิ่มเดินไม่ค่อยไหวคุณนายหัวจึงคิดว่าตัวเองจะตายแน่แล้วจึงเรียกทนายให้มาพบ คุณนายจะให้ผมทำพินัยกรรมว่ายังไงบ้างครับ ฉันมีลูกชายคนเดียวแต่อนาคตมันไม่แน่นอนเกิดว่าเขาเลิกกับเมียไปลูกสะใภ้ฉันมันจะไม่เหลืออะไรเพราะมันยังไม่ได้จดทะเบียนสมรสกัน นี่คุณนายจะยกสมบัติส่วนหนึ่งให้กับลูกสะใภ้เหรอครับ เขียนเอาไว้ว่าฉันแบ่งเขียงหมูให้เป็นสมบัติของลูกสะใภ้ฉันแล้วก็ที่ดินหลังตลาดหลังเลิกกันเขาจะได้มีที่ดินทำมาหากินแต่ถ้าไม่เลิกกัน อยู่กันอย่างดีมีสุขก็แล้วไป โอ้โห ที่ดินหลังตลาดตรงนั้นมันมีมูลค่าเยอะนะครับคุณนาย เอาเถอะยังไงวารุณีมันก็ช่วยฉันทำงานมาหลายปีให้มันไปเถอะ วารุณีแทบล้มทั้งยืนเมื่อได้รู้ว่าแม่สามีที่งกเงินก็ตั้งใจเก็บเงินเอาไว้ให้เธอและสามีแถมยังกลัวว่าเธอจะโดนสามีทิ้งแล้วไม่เหลืออะไรในอนาคตด้วย หลังได้ยินอย่างนั้น เธอจึงทำดีกับแม่สามีจากใจจริงเปลี่ยนอาหารเป็นผักผลไม้ ทำไมวันนี้ถึงไม่มีหมูเห็ดเป็ดไก่ล่ะแม่นีเงินหมดแล้วหรือไง หมอบอกว่าคนแก่ควรจะต้องกินผักผลไม้จ้ะแม่ลองเปลี่ยนอาหารดูนะจ๊ะเผื่อว่าสุขภาพจะดีขึ้น หลังจากทำตามคำแนะนำของลูกสะใภ้แล้วสุขภาพของคุณนายหัวก็ดีขึ้นเรื่อยๆพอไม่ตายอย่างที่คิดไว้ก็ไม่อยากจะงกเงินงกทองอะไรมากมายนักจึงได้เรียกลูกสะใภ้มาหาแล้วยื่นทองคำให้ อ่ะฉันให้ หนูละจ้ะแม่ ก็ใช่ ใจจริงก็ว่าจะยกให้ก่อนตายแต่ไม่ตายแล้วก็ยกให้ซะแต่ตอนนี้เลย นี่5 บาทใช่นะ ขอบคุณนะจ๊ะแม่ สวยมากเลยจ้ะ รีบมีหลานให้ฉันไวๆฉันจะได้ยกทองหยองในหีบนี่ไว้ให้หลานที่เก็บเอาไว้นี่ก็ไม่ได้เอาไว้ให้ตัวเองหรอกฉันเองจะตายวันตายพรุ่งก็ไม่รู้ที่งกงกอยู่ทุกวันนี้ก็เพราะอยากจะให้ลูกหลานสบาย หนูเข้าใจแล้วจ้ะแม่ หญิงสาวกราบไปที่อกของแม่สามีนับตั้งแต่นั้นมาแม่สามีและเธอก็อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขไม่นานหลังจากนั้นเธอก็มีหลานให้คุณนายหัว 2-3 คน กับลูกชายลูกสะใภ้คุณนายหัวงกเงินแต่กับหลานกลับเปไม่อั้นไม่ว่าหลานอยากกินหมูเห็ดเป็ดไก่อันใดก็ซื้อหามาให้ไม่ได้ขาด ครอบครัวจึงอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขนับตั้งแต่นั้นมา ก็จบลงไปแล้วนะคะ หวังว่าทุกคนคงจะชอบเรื่องนี้ค่ะ ฝากดูเรื่องอื่นๆ และกดติดตามคอมเมนต์ให้ช่องเราด้วยนะคะ